ก็ต้องบอกว่าเตรียมตัวแบบว่ากรี๊ดกันได้เลยอ่ะนะเพราะว่าแหมนะมาซิงเกิลนี้เราปลาบปลื้มเขาจริงๆเลยนะคะกำลังพูดถึงเจ้าของเพลงที่เปิดกันอยู่ด้วยนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีจ้าต้อนรับ Gun Napat ด้วย
ครับ ครับสวัสดีพี่บีบี้และก็แฟนชาวระยองทุกคนด้วยนะครับ
เย โอเคต้อนรับกันเข้าสู่ Smart Radio ระยองด้วยนะคะผม
ครับผม
วันนี้นะคะเราเจอกันครั้งที่2แล้ว ครั้งที่2ละที่ได้คุยกันคราวที่แล้วนะคะนะคุยกันไปกับซิงเกิล Bad Valentine นะคะแล้วก็เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพูดถึงช่วงแบบว่า คราวที่แล้วซิงเกิลของเราผลตอบรับเป็นยังไงบ้างสำหรับซิงเกิลเก่า
กระแสดีมากครับเพราะว่าหลังจากที่ปล่อยออกมาเนี่ยในช่วงเดือนแห่งความรักนะครับผมแล้วก็
กระแสดีมาก อืม อืม
คนโสดจำนวนมากครับผมบอกว่าโดนมากกับเพลงนี้นะฮะ
อืม อ
เพราะว่าเหมือนกับืว่าเรา
ม
มีเพลงนี้มาเพื่อเป็นเพื่อนครับกับคนที่ยังโสดอยู่ยังเหงายังเศร้าอยู่ครับก็วาเลนไทน์ไม่ได้ออกไปไหนครับก็เปิด
อืม
YouTube ของกันดูอยู่ที่บ้าน
อื
ยอดวิวแบบว่าพุ่งกระจายเลยนะครับผมขอบคุณมากๆที่
ม อื ม
ชื่นชอบผลงานของกันนะฮะ
อ่าฮะโอเคนะคะก็ถือว่าซิงเกิลที่แล้วนะกระแสดีนะคะนะอ่ะแต่ตอนนี้มาถึงซิงเกิลใหม่ละโอ้ยอยากจะบอกว่าซิงเกิลใหม่วันนี้แบบว่าพิมพ์ไว้ในใจนะอ่ะสำหรับซิงเกิลนี้เดี๋ยวให้พูดถึงความหมายของเพลงก่อนเอาแค่ตัวของความหมายของเพลงก่อนละกัน
ชอบไหม ครับผมก็จะบอกความพิเศษแล้วกันว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่กันแต่งเองนะครับ
อืม
ทั้งเนื้อร้องทำนองนะฮะ
อ่าฮะ
ก็จะพูดถึง เปรียบผู้หญิงในเพลงนี้เนี่ยเหมือนกับดวงดาวนะครับผมที่รู้สึกว่ามันเขาอยู่สูงค่าของเรามากๆนะครับผมแล้วก็ถึงแม้ว่า
อ่าฮะ อืม
ดวงดาวเหล่านั้นเนี่ยจะแบบว่าบางทีเราไม่มีโอกาสได้ครอบครองนะครับผมแต่ว่าขอแค่ได้มีโอกาสมองขอแค่ได้มีโอกาสมาพิมพ์ไว้ในใจก็พอแล้วประมาณนี้ครับผม
อือฮึ โอ้ยโดนมากเลยนะอย่างที่บอกมาว่าเพลงนี้แต่งเองนะคะนะคือแต่งเองทั้งแบบว่าทั้งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองด้วย ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถามหน่อยว่าเพลงนี้มันได้คอนเซปต์มาหรือว่าแรงบันดาลใจมาจากอะไรอ่ะกัน
แรงบันดาลใจเหรอครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าการเป็นคนชอบฟังเพลงอยู่แล้วแล้วก็ชอบเล่นกีตาร์นะฮะ
อืม
บ้านก่อนหน้านี้เหมือนกันแต่ว่ายังไม่กล้าเสนอผู้ใหญ่เพราะว่ายังไม่โดนเข้าเพลงนี้ครับ
อื
เนี่ยผมการเล่นกีตาร์ครับแล้วก็รู้สึกว่าได้ทำนองมาก่อน
ม อืม
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำนองชอบมากเลยแล้วก็รู้สึกติด
อ่ะฮะ
เลยก็เลยเขียนเนื้อทีหลัง
อื
นะครับผมก็เลยเขียนเนื้อที่แบบว่าเกี่ยวกับว่าประมาณว่าเหมือนกับตัวเราเองเนี่ยเคยได้มีโอกาสแบบบางทีไปดูหนังกับเพื่อนๆบ้างหรือว่า
ม อ่ะฮะ อืม
พอเข้ามาในวงการนี้เนี่ยได้เห็นผู้หญิงที่สวยๆบ้าง
อืมอ่ะเข้ามาในวงการนี้ได้เห็นผู้หญิงที่สวยๆนะคะเออ
ว่า ใช่ครับก็เลยแบบกรี๊ดกร๊าดกันอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าจะได้มีโอกาสครอบครองหรือเปล่าก็คงจะยาก
อ่า อื
นะครับผมถึงแม้ว่าไม่ได้ครอบครองเนี่ยแต่ว่าขอมาพิมพ์ไว้ในใจก็พอประมาณนี้ครับผม
ม อืมโอ้โหนะคือจะถามว่าเพลงเนี้ยอย่างตอนแรกเลยที่ออกมาเป็นทำนองนี้เราใช้เวลานานไหมในการแต่งอะไรเงี้ยหรือว่านั่งเกาไปเรื่อย
ทั้งหมดนะครับการแต่งไปพร้อมๆกันครับผมก็คือเหมือนกับว่าได้ เล่นดีคอร์ดกีตาร์ไปปุ๊บแล้วก็แบบเฮ้ยพอได้มาก็ใส่เนื้อไปทีละท่อนทีละท่อน
ๆอืม
ก็คือใช้เวลาหนึ่งคืนครับทั้งหมดเลยฮะ
หนึ่งคืนหนึ่งคืนเท่านั้นคุณผู้ฟังออกมาเป็นเพลงที่แบบโอ้โหโดนใจอ่ะโดนใจมากขอบอกว่า คืออยากจะบอกกันเลยว่าคืออย่างทุกซิงเกิลที่ฟังมาเนี่ยนะก็ปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า นักแต่งเพลงเขาแต่งออกมาส่วนมากใช่ไหมนะคะแล้วก็คือแบบโอเคนะการร้องเพลงเพราะนะแต่พอมาถึงซิงเกิลนี้แบบว่ากันบอกว่ากลายเป็นไอดอลเลยอ่ะ ปลื้มมากนะจะบอกว่าปลื้มมากเพราะว่าแบบว่าคือแบบว่างานนี้กันได้แบบโชว์ความสามารถของตัวเองเต็มที่เลยอ่ะ อ๋อ นะคะเอาล่ะนะคะนะกันนะถามถึงว่าเพลงนี้เนี่ยบอกว่าใช้เวลาแต่งประมาณ1คืนเท่านั้น
ครับผม
นะคะเอาล่ะนะคะนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือแบบว่าผ่านไปแล้วเรื่องของการแต่งเพลงแต่ทีเนี้ยนะคะนะขั้นตอนในการเสนอเพลงนะคะความรู้สึกตั้งแต่ตอนแรกเลยก่อนที่เราแบบว่าจะนำเพลงนี้ไปเสนอคุณบอยถกลเกียรติเนี่ยก่อนจะนำเสนอเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
รู้สึก ไม่หวังอะไรครับ
ไม่หวังอะ
<laughs> ว่าอยากให้ฟังเพลงเฉยๆว่าเราก็ อยากให้ฟังเพลงที่เราแต่งดูว่าจะเป็นยังไงบ้างชอบไหมครับอาจจะแบบว่าเปลี่ยนเนื้อก็ได้นะหรือว่าอะไรก็ได้นะแต่ว่าไม่ได้หวังว่าจะเป็นซิงเกิลอยู่แล้วครับผม
อืม อืม อืม
พอให้ผู้ใหญ่ฟังปุ๊บเนี่ยก็แบบว่าเขาก็ยิ้มมากครับแล้ว
อืม
ก็ชอบทั้งหมดเลย
อืมฮะ
ก็เลยรู้สึกว่าคือโชคดีที่ว่าคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยทั้งเนื้อร้องทั้งทำนองที่กันแต่งมาตั้งแต่แรกครับเป็นเพลงที่กัน
อืม อืม
ทำทั้งหมดเลยครับผม
อืมสุดยอดสุดยอดมากเลยอ่ะนะคะนะคือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยแต่งมาหลายเพลงอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่เคยนำเสนอใช่ปะ
ครับผม
นะแล้วก็คือเพลงนี้เรารู้สึกว่ามันน่าจะลองนำเสนอนะเพราะอะไรเรารู้สึกว่ายังไงถึงแบบถึงได้แบบเอาเพลงนี้ไปเสนอ
ครับเพราะว่าเพลงก่อนเนี่ยที่กันแต่งเนี่ยจะเป็นเพลงช้าๆใช่ไหมฮะแล้วแกก็รู้สึกว่าเพลงช้าที่เขาพี่โปรดิวเซอร์เราเขียนดีกว่าเราเยอะมาก
อ่ะ อืม
ก็รู้สึกว่ายังเก็บไว้ก่อนดีกว่า
อ่าฮะ
เพลงพอเป็นเพลงนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีความที่มันมีความเป็นสไตล์ที่กันอยากร้องมานานแล้วเหมือนกัน
อืม อืมคือมันใส่ตัวตนของกันเอาไว้
เพลงอินดี้เข้ามา
อ่า
เล็กน้อยนะครับผมซึ่งถามว่า
อ่า
เพลงก่อนนั้นนี้เนี่ยจะไม่มีสไตล์นี้เลยนะครับ
อืมใช่ใช่ใช่คือเพราะว่าแบบว่าเวลาเราฟังคือเนี่ยถือว่าเป็น เพลงที่แปลกใหม่ของ Exact เลยเพราะ Exact ส่วนมากคือจะไม่ค่อยได้ยินแบบว่าสไตล์แบบนี้เลย
ใช่ครับผม
นะถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่เข้ามาแล้วแบบเอ้ยทำโดยกันน่ะตรงนี้แหละที่แบบว่าปลื้มมากนะคะอ่ะแล้วพอแบบว่าหลังจากเสนองานตรงนี้ไปแล้วความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ตอนที่เข้าห้องอัดเนี่ยนะฮะ
อืม อือฮึ
คือทุกครั้งปกติเนี่ยจะเป็นการที่เราได้มีโอกาสร้องแล้วก็เหมือนกับว่าทำตามที่โปรดิวเซอร์
อืม
เป็นคน brief ว่าต้องเป็นประมาณไหนนะครับผมถึงจะพอแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย
อืม
คือโปรดิวเซอร์พอแล้วแต่ว่าเรายังไม่พอฮะ
อ่า
คือเราบอกว่าคือเราอยากให้ได้อารมณ์ในสิ่งที่เราต้องการไว้ตั้งแต่แรกนะครับว่า
<laughs> อ่าฮะ อ่า
ตรงนี้มันยังไม่ถึงนะพี่ผมขออีกนิดนึงแล้วกันครับก็จะแบบก็จะตั้งใจพิถีพิถันกับเพลงนี้มากๆเลยครับ
อืม อืมนะคะเพราะฉะนั้นเพลงนี้ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ถ่ายทอด อารมณ์เพลงที่เป็นตัวตนของกัน ได้ไหมเพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าเมื่อกี้กันบอกว่าเป็นแนวที่ตัวเองชอบ
ใช่ฮะ ครับ
ใช่ป่ะอ่านะคะนะก็คือแบบว่าคาดว่าหลังจากนี้จะได้เห็นแบบว่าเพลงที่กันทำออกมาอีกหลายๆเพลงนะ นะหวังนะ
ก็ คงจะเป็นอีกสักพักดีครับเพราะว่าให้พี่ๆโปรดิวเซอร์ได้ทำงานมากดีกว่า
<laughs> นะแต่ว่าถือว่าเป็นซิงเกิลแรกที่ Gun ทำออกมาแล้วเปิดตัวได้แบบว่าอุ้ยบูมอ่ะคือเรามีความรู้สึกว่าเราชอบเพลงนี้มากตั้งแต่ครั้งแรกที่เราฟังเลยอ่ะ
จริงเหรอครับ
จริงๆจริงๆนะคือเราเปิดมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคือได้ยินเสียงกีตาร์ขึ้นมาอันดับแรกแล้วเฮ้ยเฮ้ย Gun มีเพลงแนวนี้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยนะครั้งแรกเลยนะที่เราฟังอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติแล้วมันก็จะเป็นแบบว่า sound ประมาณอื่นอะไรอย่างงี้ไปนะคะแล้วคือแบบว่าขึ้นมาใสๆด้วยกีตาร์นะคะแล้วก็แบบเบาๆนะคะฟังแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยฉันอยากจะล่องลอยไปกับเพลงนี้จังเลย โอ้ขนาดนั้นเลยเชียวนะคะหลงรักมากเลยเพลงนี้นะคะคือฟังก่อนนอนนี่แบบ สบายเลยนะ
น่ารักมากๆขอบคุณมากๆนะ
จริงๆนะจริงๆนะเอ้ยขอบคุณค่ะนะคะนะ นะก็เพลงนี้อย่างที่บอกไปว่าขั้นตอนในการเข้าห้องอัดนี่คือแบบว่า โปรดิวเซอร์บอกพอละนะเราไม่พอขอจัดเต็มถามหน่อยว่าเพลงนี้ทำเพื่อใคร
ครับ
อ่ะ
ทำเพื่อใครเหรอฮะ
ทำเพื่อใคร
ทำเพื่อแฟนเพลงครับ
<laughs> เป็นคำตอบที่ดีนะใช่ใช่ใช่
แต่งให้ใครใช่ไหมฮะแต่ง ให้เราแต่งใช่ไหมฮะ
อ่ะฮะ
มีตุ๊กตาหลายตัวมากครับในเพลงเพลงนี้
<laughs> อ่ะเพลง
ว่า ดวงดาวที่จะเปรียบเทียบเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับมีเป็นผู้หญิงที่
อืม
อยู่ในวงการบันเทิงเยอะมากๆด้วยกันซึ่งเรารู้สึกว่าเราชื่นชอบเขาแล้วก็อยากจะเปรียบเทียบเขาเป็นดวงดาวที่อยู่สูง
อืม อืมมีแบบว่าพิเศษไหมมีพิเศษอะไรอย่างงี้ปะมี
เหตุอะไร
ตัวย่อไม่มีเหรอ
ครับผม
ไม่มีใช่ปะ <laughs> รู้สึกว่าโดนถามบ่อยใช่ไหมเรื่องนี้ นิดนึงนิดนึงนะอ่ะนะก็
บ่อยเดินบ่อยครับ
โดนบ่อยโดนบ่อยนะแต่ก็บอกว่าก็แก้ข่าวก็บอกข่าวแถลงข่าวไปแล้วนะเพราะฉะนั้นถามนิดนึง อ่ะถามนิดนึงยังไงก็แบบว่าอัปเดตนิดนึงก็สรุปว่าเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ <laughs> มีแบบอึ้งอึ้งมีอึ้งอึ้งคือเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้ว
ใช่ครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ฉัดพูดถึงฉัดพูดถึงฉัดนะ
เราเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนที่สนิทมากก็จริงๆพูดกันได้ทุกเรื่องครับแล้วก็คือเรียนมหาลัยเดียวกันด้วย
เป็นเพื่อนกัน อืม อืม
ว่ายังไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ครับเพราะว่าแล้วก็เป็นเพื่อนกันก่อนแล้วก็อนาคตจะเป็นไงก็ให้ว่าอีกที
อ๋ออนาคตเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกทีนึงคือตอนนี้เป็นเพื่อนกันอยู่
ใช่ครับ
นะโอเคโอเคน่ารักมากเลยอ่ะนะกันนะ
ครับ
โอเคนะคะนะนะก็เดี๋ยวเรากลับมาที่เพลงกันก่อนนะคือเพลงนี้ออกมาตอนนี้กระแสดีมากๆเลย นะเป็นยังไงบ้างจากตัวเราเองเนี่ยเห็นป่าวว่ากระแสตอบรับเนี่ยจากแฟนคลับหรือว่าจากคนฟังเป็นอย่างไรบ้าง
ชื่นใจครับชื่นใจแล้วก็ภูมิใจมากเพราะว่าเรา
อืม
เหมือนกับมันเป็นเพลงแรกของกันด้วยที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นผลงานของเราเองที่แต่งเองนะครับผมก็รู้สึกดีใจที่หลายคนชื่นชอบนะครับผมกับเพลงนี้นะฮะแล้วก็
อือฮึ อืม อือฮึ
มิวสิกวิดีโอครับต้องรอติดตามด้วยเพราะว่า มีหนึ่งในตุ๊กตาตัวนั้นในเพลงนี้เหมือนกันนะครับ
อ๋อหนึ่งในตุ๊กตาตัวนั้น
ผมก็คือพี่ยิปซีครับผมเป็นนางเอก
นะคะ อ๋อนะเป็นพี่ยิปซียิปซียิปซีเป็นนางเอก
MV ให้กันด้วยครับ ใช่ฮะ
MV นี้
ใช่ครับ
นะคะ
ใช่
แล้วคือคงไม่ต้องเดาว่าพระเอกใน MV ก็คงเป็น Gun
พระเอกใช่ครับ
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> ครับผมซึ่ง
ครับ
ผมไม่เคยรู้เลยว่านางเอกจะเป็นใครนะครับผมทุกเพลงคือจะรู้ที่หน้ากองตลอด
อืม อ๋อรู้หน้ากองตลอดเลยจะเป็นอย่างนั้นประมาณกว่าประมาณนั้นนะ นะคะแต่ว่าคือพระเอกยังไงก็ต้องเป็น Gun อยู่แล้วเพราะเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงของ Gun เลย
ถูกต้องครับผม
นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นคือ MV ตอนนี้เริ่มถ่ายทำหรือยัง
<laughs> ก็ถ่ายทำเสร็จแล้วครับ
อ๋อถ่ายทำเสร็จแล้วนะคะนะเพราะฉะนั้นเล่าเรื่อง MV ให้เราฟังหน่อยนิดนึงว่ามันจะเป็นประมาณไหนเอ่ย
ครับก็จะเป็นประมาณ miracle ฮะจะมีความแบบว่า เหมือนกับจินตนาการของผู้ชายที่ได้เห็นผู้หญิงที่สวยงามมากๆอย่างพี่ซีนะฮะ
อืม
แล้วก็เหมือนกับอยากหยุดเวลาไว้เพื่อจะได้อยู่กับเขาสองต่อสอง
อ่ะฮะ อื
บอกรักเขาใกล้ๆเขาผ่านบทเพลงซึ่งไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะได้ยินหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าก็สามารถหยุดเวลาไว้ให้ได้นะครับผมก็จะมีเหมือนกับ
ม อืม
CG ด้วยครับเหมือนผ่านร้องเพลงท่ามกลางดวงจันทร์ท่ามกลางดวงดาวด้วยนะครับผม
อ่ะฮะ นะก็นะคะนี่คือคอนเซปต์ของ MV นี้แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามดูประมาณวันที่
ครับก็จะ on air วันแรกวันที่ 4 พฤษภาคมนี้นะครับผมทางรายการ Five Live ที่แรกนะแล้วก็ดูได้ที่ youtube.com/exactchannel ครับ
อ่าฮะต้องเตรียมตัวดูนะเพราะว่าคือเพลงเขามาให้เราบอกว่าได้ชื่นใจกันแล้วก็อยากเห็น MV เขามากเลย นะประมาณนั้นนะคะอ่ะช่วงนี้นะคะ มีผลงานอะไรบ้างกันเอ่ย
ครับก็นอกจากซิงเกิลแล้วนะครับก็จะมีผลงานละครซิทคอมครับ
อือฮึ อืม
งานละครซิทคอมเรื่องแรกของ Gun นะครับผมที่จะได้เล่นกับ พี่ชายอย่างพี่โตโน่ด้วยแล้วก็นางเอกก็คือจะมัดหมี่ครับผม
อ่า อ่าฮะ
ก็ชื่อละครว่าลูกพี่ลูกน้องนะครับผมจะ on air วันแรกวันที่ 12 พฤษภาคมนี้ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีครับ
ลูกพี่ลูกน้อง อ่าฮะมันเป็นประมาณแบบไหนอ่ะซิทคอมเรื่องนี้
เป็นประมาณ ครอบครัวครับ
ครอบครัว
ที่พูดถึงลูกพี่ลูกน้องครับ
อ่า
กับโตโน่เนี่ยจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับแล้วก็จะมีความแบบว่า
อืม
กัดกันแบบว่าคือจะทะเลาะกันตลอดฮะแต่ว่าคือ
อ่าฮะ เอาชีวิตจริงพวกคุณมาหรือเปล่า
รักกัน ชีวิตจริงก็คือกัดกันครับ
<laughs> กัดกันแบบนี้เลย
รักกันเหมือนกันเลยฮะ
เออนะคะนะน่ารักดีน่ารักดีนะเดี๋ยวจะต้องแบบว่ารอติดตามกัน นะสำหรับซิทคอมเอาล่ะนะฝากซิงเกิลใหม่กับชาว Smart Radio ระยองกันนิดนึง
ครับผมก็ขอฝากซิงเกิลใหม่กับแฟนๆชาวระยองทุกคนนะครับผม
ครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ Gun ภูมิใจมากว่าแต่งเองทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งเนื้อร้องทำนองนะครับผมกับเพลง
อืม อือฮึ
พิมพ์ไว้ในใจครับเหมาะสำหรับคนที่แอบรักใครอยู่แล้วก็ไม่กล้าเข้าไป บอกเขานะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน123 2310พิมพ์ไว้ในใจครับผม
อืมนะคะอ่ะฝากแฟนเพจกันนิดนึงนะคะย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งมารอบสองแล้วนะคะที่เจอกับการ แฟนเพจ ติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ thestar.gmember.com ครับผม
นะคะก็เข้าไปดูความเคลื่อนไหวต่างๆได้ด้วยนั่นเองนะคะโอเคนะวันนี้คุยกับ Gun สนุกสนานมากอ่ะเดี๋ยวฝากทิ้งท้ายถึงแฟนคลับของ Gun ทุกๆคนเลยนะที่ตอนนี้กำลังฟังอยู่ไม่ว่าจะทางวิทยุหรือว่าทางออนไลน์ด้วย
ครับ ครับผมก็ฝากถึงอาจารย์นะครับผมที่เป็นแฟนเพลงของ Gun ด้วยนะครับผม ที่อยู่ช่องSmart นะครับเรดิโอระยองนะครับผมแล้วก็ชาวระยองทุกคนนะครับที่เป็นแฟนคลับของ
อือฮึ
Gun นะฮะ
อ่ะฮะ
ที่ติดตามผลงานกันมาตั้งแต่ประกวดเดอะสตาร์เสร็จนะฮะ2 ปีกว่าแล้วครับก็มีผลงานต่างๆมากมายให้ได้ติดตามกันนะครับผมก็ขอบคุณที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันเสมอมานะครับผมนี่ก็ขอฝากติดตามผลงานต่อๆไปข้างหน้าด้วยนะครับ
อืม อ่ะฮะ อืมนะคะนี่คือแชมป์ The Star ปีที่6ซึ่งเราบอกได้เลยคุณผู้ฟังนะคะว่าไม่เสียดายนะคะที่เขาได้แชมป์เพราะว่าตอนนี้เขานอกจากช่วงแรกๆพิสูจน์เสียงร้องออกมาให้แล้วตอนนี้เขายังพิสูจน์ความสามารถอีกมาก็คือเรื่องของการแต่งเพลงมาให้ฟังด้วย นะคะเพราะฉะนั้นเราหวังว่าเราจะได้เห็นความสามารถของ Gun อีกหลายๆด้านนะคะโอเคไหม สัญญาเปล่าว่าจะมีแบบเพลงคุณภาพแบบนี้ออกมาให้เราได้ฟังอีก
ครับจะพยายามผลิตผลงานที่ให้ทุกคนมีความสุขแบบนี้เรื่อยๆครับผม
นะคือเราจะบอกว่าเราแบบว่าปลื้มกันมากเลยนะคือตอนแรกๆปลื้มแล้วตอนนี้ยิ่งปลื้มไปอีกนะคะคุณฟังพอได้ฟังซิงเกิลนี้นะคะคิดว่าหลายคนจะต้องหลงรักกันมากขึ้นเหมือนบีบีแน่นอน จริงๆนะ นะคะเอาล่ะนะวันนี้ขอบคุณ Gun Napat มากๆเลยนะคะที่แบบว่ามาพูดคุยกันนะ phone in กันกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดพิมพ์ไว้ในใจตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยววันหลังมีโอกาสคุยกันใหม่ด้วยเนาะ
ยินดีครับผม
นะโอเควันนี้ขอบคุณ Gun Napat มากๆค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ